ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจออกมา ถ้าเผลอสติไปคิดเรื่องอื่น เมื่อรู้ตัวก็รีบดึงความรู้สึกกลับมาที่ลมหายใจเข้าออก ส่วนการกระทบของลมนั้นจะใช้ฐานเดียว3ฐาน7ฐานก็แล้วแต่ความถนัด คำภาวนาก็ใช้ตามความถนัดแต่เดิมของเรา วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 จะกล่าวถึงในเรื่องการปฏิบัติของเราว่า ส่วนใหญ่แล้วพวกเราปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ว่ามักจะกังวลคิดโน่นคิดนี่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องภรรยา บางคนฟุ้งซ่านไปถึงขนาดหนี้สินต่างๆก็มี ขอให้เราทุกคนทำใจว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ ต่อให้เป็นห่วงเป็นใยไปเท่าไหร่เราก็ไปแก้ไขเรื่องเหล่านั้นไม่ได้ และที่แน่ๆถ้าหากว่ากำลังใจเราฟุ้งซ่านแบบนี้ถ้าตายลงไปเราอาจจะลงสู่อบายภูมิ เมื่อรู้จักเตือนสติตนเองแบบนี้กำลังใจก็จะได้อยู่กับลมหายใจเข้าออกมากขึ้น ส่วนที่สองคือเรื่องของนิวรณ์ทั้ง5อย่างซึ่งเป็นกิเลสหยาบมากั้นความดีไม่ให้เข้าถึงใจของเรา คือกามฉันทะความข้องเกี่ยวกับรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ พยาบาทความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นผู้อื่น ถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนขี้เกียจปฏิบัติ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดรำคาญใจ และวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในผลการปฏิบัติ ซึ่งนิวรณ์ห้านี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าอยู่ในใจของเราความดีก็จะเข้าไม่ถึง แต่การละนิวรณ์นั้นง่ายมาก ก็คือเอาสติให้เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก ตราบใดที่ยังไม่หลุดจากลมหายใจเข้าออกตราบนั้นนิวรณ์ยังกินเราไม่ได้ แล้วขณะเดียวกันก็ขอให้เราเป็นบุคคลที่มีสัจจะ ทำความดีเพื่อความดี ปฏิบัติธรรมเพื่อธรรม อย่างที่ภาษาบาลีบอกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม ก็แปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับการปฏิบัติของเรา โดยไม่สงสัยกำลังใจไปที่ไหน พยายามทบทวนตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออกของเรา ว่าตอนนี้ลมหายใจเข้าออกแรงหรือเบายาวหรือสั้น ซึ่งปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของร่างกายเรามีหน้าที่ตามดูตามรู้เท่านั้น และเราจะตามดูตามรู้เช่นนี้ตลอดไปโดยไม่ทอดทิ้ง ก็แปลว่าเราต้องเป็นคนมีสัจจะมั่นคงจริงจังจริงใจต่อการกระทำของเรา ลำดับต่อไปเมื่อลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาเริ่มทรงตัวแล้ว ก็ให้ทุกคนตั้งใจแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า ตั้งใจว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เรายินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก การแผ่เมตตาทำให้สภาพจิตของเราชุ่มชื่นเยือกเย็น ไม่รู้สึกแห้งแล้งทำให้อยากจะปฏิบัติ เมื่อแผ่เมตตาจนกำลังใจทรงตัวดีแล้ว ก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เรารักเราชอบมากที่สุด เอาไว้บนศีรษะของเรา หันหน้าไปด้านเดียวกับเรา จะมีขนาดสีสันอย่างไรอยู่ที่เราชอบใจ ก็ให้ใจเข้าให้ภาพพระเลื่อนลงไปในท้อง ให้ใจออกให้ภาพพระเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะ ใหม่ๆอย่าเพิ่งไปเอาความชัดเจน ความชัดเจนรายละเอียดต่างๆจะมีขึ้นก็ต่อเมื่อสมาธิเราทรงตัวมากขึ้นไปเรื่อยๆ แรกๆให้สามารถนึกได้ว่ามีพระอยู่บนศีรษะของเรา ไหลตามลมหายใจเข้าไป ไหลตามลมหายใจออกมา ทำได้เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อภาพพระนั้นชัดเจนสว่างไสวดีแล้ว ก็ยกเอาหัวข้อธรรมต่างๆมาพินิจพิจารณา ก็คือดูให้เห็นว่าสภาพร่างกายของเราก็ดี ของคนอื่นก็ดี ของสัตว์อื่นก็ดี ของวัตถุธาตุสิ่งของต่างๆก็ดี มีความไม่เที่ยงเป็นปกติ เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนไปในท่ามกลางสลายไปในที่สุด ระหว่างดำรงชีวิตอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ คือทุกข์ของการเกิด ทุกข์ของการแก่ ทุกข์ของการเจ็บ ทุกข์ของการตาย ทุกข์ของการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกข์ของการปรารถนาไม่สมหวัง ทุกข์ของการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นต้น ในร่างกายนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา เพราะว่ารวมขึ้นมาจากดินน้ำไฟลมเป็นส่วนที่เราอาศัยอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงเวลาก็ตายพังไปเราก็ต้องไปหาร่างกายใหม่ตามบุญตามกรรมที่เราสร้างมา ถ้าไม่นิยมการเกิดสามารถสลัดจิตถอนการยึดมั่นถือมั่นออกไปได้ เราถึงจะหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน ให้ทุกคนหยิบยกข้อธรรมต่างๆขึ้นมาพิจารณาหลังจากที่กำลังใจของเราภาวนาจนทรงตัวแล้ว ถ้ารู้สึกว่าการพิจารณาไม่ชัดเจน ก็ให้กลับมาหาพระกลับมาหาลมหายใจของเราใหม่ ทำสลับไปสลับมาดังนี้ จนกระทั่งสภาพจิตของเรายอมรับจริงๆว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ก็เอาจิตเกาะภาพพระไว้เป็นจุดสุดท้าย ตั้งใจว่านั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน เราเห็นพระองค์ท่านคืออยู่กับพระองค์ท่าน เราอยู่กับพระองค์ท่านคือเราอยู่บนพระนิพพาน แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาภาวนาพิจารณาไปจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ให้ทุกคนก็คลายความรู้สึกออกมานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกของเราส่วนหนึ่งไว้ที่ภาพพระและการภาวนาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป